死八婆，敬酒唔飲飲罰酒，叫你自己飲又話唔飲。
我唔得啦，我真係唔飲得㗎。
咩唔飲得啊？飲唔飲啊？
แอดเคยได้ยินข่าวมาว่าเหมยเยี่ยนฟางเคยถูกหัวหน้าแก๊งมาเฟียตบหน้าแต่ยังไม่เคยได้รับรู้รายละเอียดทั้งหมดและคิดว่ามันคงเป็นเพียงแค่ประเด็นเล็กๆไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรแต่พอได้ไปหาอ่านรายละเอียดจริงๆก็พบว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยเพราะมันเกือบจะบานปลายกลายเป็นสงครามระหว่างแก๊งเลยทีเดียวระหว่างแก๊งซินหยี่ออนของพี่ใหญ่หลงอู่กับแก๊ง สิบสี่ เค อันโด่งดังในระดับตำนานของฮ่องกงในช่วงเวลานั้นเรื่องราวทั้งหมดถือว่าน่าสนใจจนมันถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ในหนังพยัคฆ์ร้ายแห่งว่านใจที่นำแสดงโดยเยิ่นตะหัวจางเหยาหยางและหลิวชิงหวินในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ด้วยเรียกว่ามันคือเหตุการณ์ใหญ่ที่สร้างผลกระทบให้กับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคนจากสองแก๊งที่ต่างก็ต้องสูญเสียแกนนำระดับสำคัญไปรวมถึงตัวของเหมยเยี่ยนฟางเองที่กลายเป็นต้นเหตุแห่งความหายนะทั้งหมดในแบบที่แทบไม่รู้เนื้อรู้ตัวจนทำให้เธอถึงกับต้องหนีตายไปเมืองไทยเพราะถูกคำสั่งฆ่าที่ออกมาจากแก๊งคู่กรณีกว่าที่เธอจะสามารถกลับมาฮ่องกงได้เธอก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับแก๊งที่ว่าเป็นจำนวนเงินกว่าสิบล้านเหรียญฮ่องกงในแบบที่ไม่ควรต้องจ่ายเรื่องราวมันเป็นแบบไหนมีจุดเริ่มต้นจนถึงจุดจบแบบใดเรามาติดตามไปพร้อมกันครับบทที่หนึ่งฮ่องกงในเงามืด ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นั้น เกาะฮ่องกงมีสภาพความเป็นอยู่แทบไม่ต่างจากบ้านป่าเมืองเถื่อน ทั้งปัญหาความยากจน ปัญหายาเสพติด ปัญหาการคอร์รัปชันในระบบราชการ รวมถึงปัญหาของแก๊งอันธพาลที่เบ่งบานซะยิ่งกว่าดอกเห็ด และแทรกซึมเข้าไปทั่วทุกวงการ โดยเฉพาะในวงการบันเทิงที่แก๊งมาเฟียเหล่านี้เข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะในทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม ในทางอ้อมก็คือการเรียกเก็บค่าคุ้มครองหรือการรีดไถ ส่วนในทางตรงก็คือการที่แก๊งมาเฟียเหล่านี้ได้ลงมือก่อตั้งบริษัทผลิตภาพยนตร์แล้วสร้างหนังออกมาเพื่อป้อนสู่ตลาดกันเลยทีเดียว บทที่สอง ดอกไม้ในมือมาเฟีย ด้วยเพราะวงการบันเทิงณขณะนั้นล้วนแต่เต็มไปด้วยภัยอันตรายรอบด้าน เหล่าบรรดานักแสดงชื่อดังทั้งหลายล้วนแต่ต้องมี connection และมี back หลังที่ช่วยคุ้มครอง โดยเฉพาะเหล่านักแสดงสาวๆที่ต้องมีเหล่าบรรดาขาใหญ่ไว้คอยกางปีกเพื่อปกป้องอยู่เสมอ ไม่ว่าใครหน้าไหนที่กล้าแตะเหล่าสาวงามที่มีสังกัดเหล่านี้ก็มักจะพบกับจุดจบที่ไม่ค่อยสวยสักราย ยกตัวอย่างกรณีของยงโจหยี่หรือโจอี้ยุงซึ่งเป็นนักร้องชื่อดังของฮ่องกงยุคนั้นที่ถูกเจ้าเตี้ยเจิ้งจื้อเหวยที่พอเหล้าเข้าปากแล้วออกอาการเรื้อนดูถูกว่าฟันของเธอช่างน่าเกลียดไม่ต่างอะไรกับเล็บเท้า จากนั้นก็หัวเราะออกมาเสียงดังลั่นร้านด้วยความสะอกสะใจไม่นานหลังจากที่ปล่อยหมาออกจากปากเจ้าเตี้ยก็ถึงเวลาที่ต้องจ่ายคืนเมื่อมันไปเที่ยวคลับกับเพื่อนจนเมาแอและนั่งหลับอยู่กับโต๊ะตามนิสัยประจำตัวมันก็ถูกจู่โจมโดยชายฉกรรจ์สองคนที่พากันเดินเข้าไปหาแบบที่ไม่ต้องปิดหน้าปิดตาใดๆจากนั้นก็ใช้ขวดเบียร์ฟาดเข้าไปที่หัวของมันจนเลือดอาบแล้วก็พากันเดินกร่างออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งหลังจากเลือดหัวตกแล้วเจ้าเตี้ยก็คงสำนึกขึ้นได้ว่าเผลอไปเหยียบหางขาใหญ่เข้าให้แล้วเพราะในขณะนั้นยงโจหยี่เป็นศิลปินในสังกัดค่าย อี อี จี ที่มีอัลเบิร์ตเหยิงเซาชิงซึ่งก็ถือว่าใหญ่ไม่แพ้ใครนั่งเป็นผู้บริหารมันจึงจัดการรูดซิปปากเงียบไม่ได้ให้การใดๆกับตำรวจต่อโดยให้เหตุผลสั้นๆว่าเป็นแค่การทะเลาะกันส่วนตัวและมันก็ไม่ติดใจที่จะเอาความใดๆกับใครอีกเรียกว่าต้องหัวแตกแบบฟรีๆโดยที่แอนตาซินไม่จ่ายตังค์ให้สักบาทรู้สึกสมน้ำหน้าคุณเป็นอย่างมาก บทที่สามเมื่อเฉินหลงโดนมาเฟียฟัด ไม่เพียงแต่นักแสดงตัวเล็กตัวน้อยเท่านั้นที่มักจะโดนเหล่าแก๊งอันธพาลคุกคามเช่นการที่หลิวเต๋อหัวถูกอุ้มไปตื้อหรือหลิวเจียหลิงที่ถูกลักพาตัวแม้แต่ขาใหญ่ตัวจริงของวงการอย่างเฉินหลงก็เคยโดนมาแล้วเช่นกัน ครั้งหนึ่งขณะที่กำลังออกกองถ่ายหนังเขาก็ถูกพวกแก๊งนักเลงรีดเอาเงินค่าคุ้มครองเป็นจำนวนเงินถึงห้าแสนเหรียญแต่ขาใหญ่สู้ฟัดอย่างเฉินหลงมีหรือจะยอมเขาจัดการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างโกรธเกรี้ยวบอกว่าจะไม่ยอมรับกับการขุดรีดแบบนี้พร้อมทั้งเรียกร้องให้คนในวงการต่อต้านกับการจ่ายส่วยที่ไม่ถูกต้อง ใช่ ขาใหญ่แบบเขาพูดอะไรก็ได้ทั้งนั้น เพราะพอพวกแก๊งนักเลงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็พากันถอยแทบไม่ทัน แต่สำหรับเหล่านักแสดงตัวเล็กๆ คนอื่นๆนั้นมันไม่ใช่ เพราะการที่กล้าแข็งข้อกับเหล่ามาเฟีย มันอาจหมายถึงอันตรายที่ถึงแก่ชีวิต เหมือนกับที่ผู้จัดการส่วนตัวของหลี่เหลียนเจีย ถูกลั่นไกใส่จนตายอยู่ข้างถนน จนเขาถึงกับต้องหาทางลี้ภัย เข้าไปอยู่ภายใต้การคุ้มครองของพี่ใหญ่เซี่ยงหัวเฉียง จาก Wins Movie Entertainment มาแล้ว เรียกว่าวงการบันเทิงของฮ่องกงในยุคนั้น มันมีแต่ความชั่วช้าเร็วทราม ไม่ต่างจากหนังที่พวกเขาสร้างกันออกมาเลย บทที่สี่ เฉินเย่าสิง เฉินเย่าสิงเติบโตขึ้นมาจากการเป็นกู๋หวะไจ๋ จนได้ก้าวขึ้นเป็นคนสนิทของเซี่ยงหัวเฉียง บอสใหญ่ตัวจริงของแก๊งซินหยี่ออน และได้ทำหน้าที่ดูแลธุรกิจบันเทิงของพี่ใหญ่เซี่ยงในฮ่องกงทั้งหมด เขาได้ฉายาจากคนในวงการว่าเป็นพยัคฆ์ร้ายแห่งว่านใจที่เขาเป็นคนคุมอยู่นั่นเอง บทที่ห้า หวังหลางเหวย เป็นผู้กำกับหนังร่วมสายงานกับหวังไปหมิง ผู้กำกับและนักแสดงชื่อดังจากหนังชุดผีเพื่อนสี หนึ่งเก้าแปดสี่ ซึ่งมีพื้นหลังเป็นแก๊ง สิบสี่ เค ที่คอยเป็นแบ็คในการประกอบธุรกิจ ด้วยการที่ต่างก็เป็นแก๊งมาเฟียใหญ่ จึงมีการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ ระหว่างแก๊ง สิบสี่ เค กับแก๊งซินหยี่ออนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เหมือนกับน้ำมันในถังที่พร้อมตลอดสำหรับการเผาไหม้ เมื่อมาเจอกับไม้ขีดไฟก้านเดียวที่ชื่อเหมยเยี่ยนฟาง มันจึงเกิดการปะทุและลุกโชนขึ้นอย่างรวดเร็ว จนนำมาซึ่งการสูญเสียชีวิต ทั้งคนแซ่หวังและแซ่เฉินในท้ายที่สุด บทที่หก เฉินหลาน เฉินหลานหรือทิฟฟานี่เฉิน เป็นภรรยาของพี่ใหญ่เซี่ยงหัวเฉียง หรือพี่หลงอู่แห่ง Wins Entertainment ซึ่งใครต่อใครต่างก็พากันรู้ว่าพี่เซี่ยงนี่แหละที่เป็นบอสใหญ่ที่แท้จริงของแก๊งซินหยี่ออน จนได้ฉายาว่าเป็นจักรพรรดิของฮ่องกงเลยทีเดียว และซื้อเจ๊เฉินหลานคนนี้ได้นับถือเป็นพี่เป็นน้องกับนักร้องสาวระดับตำนานที่ชื่อเหมยเยี่ยนฟางนั่นเอง บทที่เจ็ด เหมยเยี่ยนฟาง เหมยเยี่ยนฟางเป็นนักร้องนักแสดงสาวชื่อดังในตำนานในช่วงยุคปี แปดสิบ เก้าสิบ เธอได้ฉายาว่าเป็นมาดอนน่าของฮ่องกง เพราะความสามารถในการร้องการเต้นที่หาใครเทียบได้ยากของเธอ ซึ่งเรื่องราวชีวิตที่สุดโลดโผนเต็มไปด้วยความเข้มข้นสุดดราม่า แอดได้เคยทำคลิปของเธอไปแล้วถึง สาม ตอน สามารถไปหาดูกันได้ตามลิงก์ที่แอดแปะไว้ใต้คลิปนะครับ บทที่ แปด คืนมหากาพย์ ในวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสอง หวังหลางเหวยซึ่งตอนนั้นเป็นขาใหญ่ของวงการใหญ่จนไม่มีศิลปินคนไหนกล้าที่จะปฏิเสธเขาได้ไปร้องเพลงที่คาราโอเกะที่ย่านเก๋าหลงทองร่วมกับผู้กำกับหวังไปหมิงและเหล่าบรรดานักเลงลูกน้องอีกนับหลายสิบคนพวกเขาเผอิญได้เจอกับเหมยเยี่ยนฟางซึ่งในตอนนั้นได้ประกาศเกษียณออกจากวงการเพลงกำลังร้องเพลงอยู่กับเพื่อนๆอยู่ในห้อง วี ไอ พี ห้องหนึ่งหวังไปหมิงซึ่งรู้จักคุ้นเคยกับเหมยเยี่ยนฟางในฐานะเพื่อนร่วมวงการด้วยกันได้แนะนำให้หวังหลางเหวยให้ได้รู้จักกับเธอซึ่งเธอก็ตอบรับอย่างมีไมตรีและทั้งสามคนก็นั่งดื่มกินด้วยกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งเมื่อต่างคนต่างก็เมาได้ที่โดยไม่มีปี่มีขลุ่ยหวังหลางเหวยก็ได้ชักชวนให้เหมยเยี่ยนฟางให้ไปร่วมแสดงในหนังใหม่ที่เขาจะสร้างพร้อมกับควักสมุดเช็คออกมาแล้วเขียนจำนวนเงินลงไปหนึ่งล้านเหรียญเพื่อจ่ายเป็นมัดจำค่าตัวล่วงหน้าซึ่งเธอก็ได้หันหน้ามาอย่างงงๆก่อนที่จะแสดงออกถึงความโกรธเกรี้ยวเพราะถือว่าเป็นการมัดมือชกและดูถูกกันเพราะเธอยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยจึงได้ประกาศปฏิเสธออกไปด้วยเสียงอันดังสร้างความไม่พอใจให้กับหวังหลางเหวยอย่างถึงที่สุดเพราะเขาถูกเธอหักหน้าต่อหน้าบรรดาลูกน้องมาเฟียใหญ่ผู้ไม่เคยถูกใครปฏิเสธจึงได้เกิดบันดาลโทสะตบหน้าเธอไปอย่างแรงถึงสามครั้งพวกเพื่อนๆที่มาด้วยจึงกรูกันเข้ามาเพื่อปกป้องเธอแต่ก็ถูกเหล่าแก๊งนักเลงที่ล้วนแต่เป็นชายฉกรรจ์รุมกระทืบจนชุลมุนวุ่นวายพวกเธอซึ่งเป็นแค่นักเที่ยวธรรมดาธรรมดาจึงถูกรุมยำชนิดที่สู้กันไม่ได้เหมยเยี่ยนฟางจึงรีบโทรหาเฉินหลันด้วยเสียงร่ำไห้ร้องขอให้เธอช่วยซึ่งเฉินหลันก็ตอบรับด้วยความห้าวหาญรีบขับรถบึ่งไปหาเธอด้วยตัวคนเดียวเมื่อเซี่ยงหัวเฉียงกลับมาถึงบ้านและได้รับรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็รู้สึกตกใจจนสุดขีดรีบโทรหาเฉินเย่าซิงอย่างเร่งด่วนให้หาคนไปช่วยพวกเธอออกมาในทันทีนอกจากจะเป็นลูกน้องคนโปรดของพี่ใหญ่เซี่ยงแล้วเฉินเย่าซิงยังมีความสัมพันธ์อันดีกับเหมยเยี่ยนฟางด้วยเขาจึงรีบพาลูกน้องยกพวกไปที่คาราโอเกะทันทีก่อนที่จะพบว่าหวังหลางเหวยได้พาพรรคพวกออกจากที่เกิดเหตุไปแล้วทิ้งไว้แต่ความเสียหายและร่างของเหมยเยี่ยนฟางกับพวกที่นอนบาดเจ็บจนเกลื่อนไปหมดทำให้เขารู้สึกแค้นอย่างถึงที่สุดและแค้นนี้ต้องได้รับการชำระในคืนต่อมานั่นเองเมื่อหวังหลางเหวยได้ไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งเขาก็ถูกซุ่มโจมตีโดยคนสองคนที่กระหน่ำใส่เขาด้วยคมมีดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชนิดที่ต้องวิ่งแข่งกับความตายแต่นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นแห่งหายนะ หลังจากที่นอนรักษาตัวได้แค่สองวัน เขาก็ถูกมือปืนบุกยิงจนเสียชีวิตคาเตียงคนไข้นั่นเลย เมื่อเหตุการณ์เริ่มลุกลามบานปลาย ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบยื่นมือเข้ามาแทรกแซง ไม่งั้นจะเกิดการเข่นฆ่ากันระหว่างสองแก๊งจนเลือดนองถนนอย่างแน่นอน มีการระดมกำลังอย่างเต็มรูปแบบ ห้ามลาห้ามขาดใดๆทั้งสิ้น มีตำรวจเดินตรวจท้องที่ทั้งวันทั้งคืน และมีเคอร์ฟิวห้ามออกนอกสถานที่กับพื้นที่ที่เป็นจุดล่อแหลมในถนนหลายๆสายด้วยกัน เฉินเย่าซิงถูกรวบตัวเป็นคนแรกในฐานะผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยที่สุด แต่สุดท้ายตำรวจก็ต้องปล่อยตัว เพราะไม่มีหลักฐานใดๆที่จะสาวไปถึงตัวเขาได้เลย และเหตุการณ์ทั้งหมดก็จบลงโดยที่หาตัวคนผิดไม่ได้ เฉินเย่าซิงลอยนวลไป โดยที่เขาไม่อาจรู้ตัวว่าภายใต้ผืนน้ำที่ดูราบเรียบนั้น มีคลื่นแห่งความแค้นลูกใหญ่ที่พร้อมจะก่อตัวอยู่เสมอ เพราะหวังหลางเหวยไม่ได้มีแค่ตัวคนเดียว แต่เขามีพี่มีน้องและมีเพื่อนตายที่พร้อมจะล้างแค้นให้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม บทที่ เก้า วันแห่งการล้างแค้น แม้จะรอดพ้นจากเงื้อมือกฎหมายไปได้ แต่เฉินเย่าซิงก็ได้กลายเป็นเป้าหมายของการล้างแค้นจากเหล่าพี่น้องของหวังหลางเหวย แต่เขาก็ไม่ได้ยี่หระอะไร ยังคงมั่นใจในความยิ่งใหญ่ของตัวเขาเองและแก๊ง พร้อมกับใช้ชีวิตต่อไปอย่างที่เขาคิดว่ามันสงบสุข ซึ่งมันไม่ใช่ ในปีต่อมาเขาก็ได้รับเชิญจากทางการมาเก๊าให้เข้าร่วมในรายการแข่งรถประจำปี กีฬาที่เขาโปรดปรานอย่างสุดหัวใจ และเขาก็ได้ตอบรับคำเชิญอย่างรวดเร็ว ซึ่งมันได้กลายเป็นสนามสุดท้ายของชีวิตเขา มาเก๊าณช่วงเวลานั้น เป็นพื้นที่ยึดครองอีกแห่งหนึ่งของแก๊ง สิบสี่ เค จากฮ่องกง ซึ่งเป็นคู่กรณีของเฉินเย่าซิง ด้วยความประมาทว่าเหตุการณ์มันผ่านไปนานแล้ว เขาจึงไม่ได้พาบอดี้การ์ดไปคุ้มกันด้วย หลังจากที่ยินดีปรีดากับถ้วยรางวัลที่เขาเข้าแข่งขันและได้รางวัลชนะเลิศ และกำลังเมาอย่างเต็มคราบจากงานเลี้ยงฉลองแชมป์โดยที่ไม่ได้ระมัดระวังตัวอะไรเลย ในขณะที่เขากำลังขับรถเข้าไปเทียบที่หน้าโรงแรม เขาก็ถูกมือปืนหลายคนรุมสาดกระสุนใส่จนพรุนไปทั้งร่าง กลายเป็นข่าวใหญ่ในทุกหน้าสื่อของฮ่องกงและมาเก๊าในวันต่อมา และมันก็ถูกประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นการล้างแค้นให้กับหวังหลางเหวยจากหวังหลางหุยซึ่งเป็นพี่ชายของหวังหลางเหวย และเขายังประกาศต่ออีกว่าเป้าหมายต่อไปก็คือเหมยเยี่ยนฟาง บทที่สิบ หนีตายจากไฟแค้น ด้วยความตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น อีกทั้งยังกังวลถึงความปลอดภัยในชีวิต เพราะเธอถูกประกาศว่าเธอคือเป้าหมายต่อไป เหมยเยี่ยนฟางจึงได้บินไปยังเมืองไทยเพื่อหนีให้พ้นจากการไล่ล่า เธอต้องหลบซ่อนตัวอย่างหวาดระแวง และมันไม่ได้หมายความว่าเธอจะปลอดภัย แม้จะหนีไปไกลถึงเมืองไทยก็ตาม ในที่สุดเธอก็ได้เลือกใช้ท่าไม้ตายตามอย่างสไตล์ของคนฮ่องกง นั่นก็คือการเจรจา และมันจะเป็นการเจรจากันด้วยภาษาของเงิน เงินเท่านั้นที่ knock everything ไม่เว้นแม้แต่ความแค้นที่ฆ่าน้อง และก็เป็นพี่ใหญ่เซี่ยงหัวเฉียงที่ออกหน้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจา ซึ่งก็ลงท้ายด้วยการที่เธอต้องจ่ายค่าเสียหายให้แก๊ง สิบสี่ เค เป็นจำนวนเงินถึง สิบ ล้านเหรียญฮ่องกง เพื่อจบปัญหานี้ลงอย่างสมบูรณ์ และเธอก็บินกลับมาใช้ชีวิตที่ฮ่องกงได้อย่างปลอดภัยอีกครั้ง ตราบจนเมื่อเธอเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งปากมดลูก เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันสาม ด้วยวัยเพียงแค่ สี่สิบ ปีเท่านั้น บทที่ สิบเอ็ด ไฟแค้นบนจอภาพยนตร์ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ได้มีการนำเรื่องราวของเหตุการณ์ในครั้งนี้ มาดัดแปลงเพื่อสร้างเป็นภาพยนตร์ เรื่องพยัคฆ์ร้ายแห่งว่านใจ ความมึนเมา ความฝัน และความตาย โดยมีเยิ่นตะหัว เล่นเป็นเฉินเย่าซิง ส่วนตัวของเหมยเยี่ยนฟางนั้น ก็ได้เจ้าแม่หนังเซ็กซี่อย่างองหง มาสวมบทแทนนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของความบาดหมาง ความแค้น และการหนีตายไปเมืองไทยของเหมยเยี่ยนฟาง ที่แอดนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้